ตกใจเลยจำปามาแล้วนะ ใช่จำปาไหม
ใช่ ชายกิจมาไวจัง
ก็รีบไปหาลุงเลี้ยงผีไงจำปาวันนี้ กัดจำปาเยอะมากเลย ปามานั่งนี่จำปามานั่งตรงนี้ดีกว่านะ ผมว่านะ เสียงมอเตอร์คอร์สครับทุกคนลุงเลี้ยงผีออกมาให้เห็นแล้วนะ มึงเจอ เดี๋ยวแกชูอายุนะแก อังคืนนะมึงเจอ แล้วมึงเจอว่าโอมาแล้วนะ
โอมาแล้วโอ้ยทงอยู่นะ สบายก็
เข้าไปกราบขอบคุณลุงเลี้ยงผีนะที่ช่วยเหลือลุง
ไม่แม่เอ๊ะ
อายุนะลองมือแล้วนะแต่ละแม่แล้วนะมาท้ายแล้วนะมึงเจอกันเยอะนะ
ดู 就มาไทยละ就มาลีโอ就碰คูอู มาลีโอ就ห้องคู
มึงเจอรีอยู่วังยาวนะแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ย ผมเองจะพาน้องจำปาเนี่ยไปขอบคุณลุงเลี้ยงผีนะครับทุกคนซึ่งที่ลุงเลี้ยงผีทำให้น้องจำปาเนี่ยหลุดพ้นจากคำสาปได้แล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็เดินทางมาได้ ครึ่งทางแล้วนะเหลือ ไปหาน้องจำปาไม่รู้ว่าน้องจำปาเนี่ยจะออกมาตอนไหนนะ ผมกับน้องจำปาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะทุกคนก็ แต่ผมก็ได้บอกกับจำปาไว้แล้วนะว่าวันนี้ผมจะมา พาจำปาเนี่ย ไปหาลุงเลี้ยงผีนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปข้างหน้าหน่อยก็คงจะถึงที่น้องจำปาแล้วนะ ไปก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป ครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปหา จำปากันก่อนเลยนะครับทุกคนเราก็จะเดินทางหลังจากที่เจอจำปาเนี่ยก็จะเดินทางไปหาคุณลุงเลี้ยงผีนะครับทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนวันนี้ไม่ได้ นำอะไรมาเลยรีบนะ ก็ไว้โอกาสหน้าวันหลังที่เรามาหาลุงเลี้ยงผีเนี่ยเราจะนำของพวกนี้มาให้ใหม่นะครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยรีบจริงๆนะ นี่ก็เพิ่งจะ6 โมงกว่าเองนะทุกคน ร้านค้าบ้านผมก็ไม่เปิดด้วยเปิดอีกทีก็ตอน 7:30 8 โมงเนี่ยนะทุกคนถึงจะเปิดร้านค้ากัน ไปก่อนก็ เดี๋ยว แพนบรรยากาศไปให้ดูกันเรื่อยๆก่อนเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้เดินทางอยู่คนเดียวนะ ไม่รู้ว่า น้องจำปาเนี่ย จะออกมาตอนไหนนะ หาดูเห็ดไปเรื่อยๆด้วยนะครับทุกคน เพื่อจะเจอนะ ครับทุกคนก็ นี่นะตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ มันเปี่ยวมากๆเลยนะตรงนี้ เสียงอะไรวะทุกคน อ๋อทุกคน ตกใจเลยจำปามาแล้วนะ ใช่จำปาไหม
ใช่ ชายกิจมาไวจัง
ก็ รีบไปหาลุงเลี้ยงผีไงจำปาวันนี้ จะไปขอบคุณลุงเลี้ยงผีนะจำปา ที่ลุงเลี้ยงผีช่วยจำปาไว้ ให้หลุดพ้นจากคำสาปสักทีนะจำปาดีใจไหมวันนี้
ดีใจ
จำปาไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดนะลุงเลี้ยงผีก็คงจะไม่ ถือโทษจำปานะที่จำปาเคยทำไป นะก็ คิดว่าลุงเลี้ยงผีคงจะเข้าใจนะที่จำปาทำลงไป ไม่ต้องคิดมากนะจำปา
ได้
เหนื่อยไหมเดินทางมาเนี่ย
เหนื่อย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวให้จำปาเนี่ยนั่งพักตรงนี้ก่อนก็ได้นะเราค่อยเดินทางกันต่อนะครับทุกคนเพราะว่าต้องให้จำปาเนี่ยได้พักก่อนถ้าเดินต่อไปเนี่ยก็คงจะ ไปไม่ถึงนะ เดี๋ยวให้จำปาพักตรงนี้ไปก่อนผมก็จะพักเหมือนกันเพราะผมเองก็เดินทางมาเนี่ยค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ โอเคจำปาเดี๋ยวนั่งพักกันก่อนก็ได้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับจำปา
ได้
โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอทำการ นั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งจะขอก่อไฟสักหน่อยนะเพื่อไล่พวกยุงพวกแมลงไป ไม่ให้มาเกาะเรานะทุกคน ไป ครับทุกคนตอนนี้ผมเองก็ก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องบอกเลยว่ากว่าจะติดเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร อยู่นะผมเองเนี่ยไม่ได้ถ่ายช่วงที่ผมก่อนะเพราะว่าถ้า ถ่ายช่วงนั้นเนี่ยก็คงจะนานน่าดูเลยเพราะว่ากว่าจะติดเนี่ย ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับทุกคน ก็จุดไว้แค่นี้พอก่อนนะทุกคน เพื่อที่แค่นั่งพักชั่วคราวนะครับทุกคน แล้วถ้านั่งพักตรงนี้เสร็จ ผมเองก็จะเดินทางไปต่อแล้วนะ ตอนนี้ผมนั่งพักตรงนี้เนี่ย ให้น้องจำปาเนี่ยกับผมได้นั่งพักผ่อนกันก่อน แล้วก็ถ้านั่งพักกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเดินทางไปข้างหน้าหน่อยนึงนะ ก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคน ก็จะถึงที่ของที่ลุงเลี้ยงผีอยู่ หรือลุงเลี้ยงผีมานั่งสมาธินะครับทุกคน ก็ผมเองเนี่ยไปเจอลุงเลี้ยงผีมาแล้วนะ วันหนึ่งลุงเลี้ยงผีก็บอกว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันจะกลับมาที่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคครับ งั้นทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าไปนั่งพักก่อนนะ นี่ก็มาอัปเดตให้พวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันนะครับทุกคน ไฟดับแล้วทุกคน ไม่เป็นไร ให้มันพอมีควันได้ก็ยังดีนะทุกคน โอ้ย ยุงกัดจำปาเยอะมากเลย ปามานั่งนี่จำปา มานั่งตรงนี้ดีกว่านะ ผมว่านะ เสียงมอเตอร์คอร์สมาอีกแล้วนะทุกคน โอเคทุกคน จำปา มาหายเหนื่อยยัง
ได้แล้ว
พร้อมที่จะเดินทางไปยัง
ฉันพร้อมแล้วชายกิจ
โอเคครับทุกคน น้องจำปาก็พร้อมที่จะเดินทางต่อแล้วนะ ส่วนผมเองก็พร้อมแล้วเหมือนกัน ไปทุกคน เราเริ่มเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคน ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปจำปา เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันต่อเลยนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็เดินทางมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะกับน้องจำปา ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้างหน้านั้นเองนะที่เราจะไปถึงที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่ของลุงเลี้ยงผีแล้วนะทุกคน นี่ทุกคน จำปาก็เดินนำหน้าแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะแพนบรรยากาศรอบๆให้ดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาถึงที่ของลุงเลี้ยงผีแล้วนะ ข้างหน้านั้นเป็นที่ที่ลุงเลี้ยงผีมานั่งปฏิบัติสมาธินะครับทุกคน บนก้อนหินนะ จำปา
ว่า
ถึงแล้วนะ ตรงนี้เลยที่ลุงเลี้ยงผีมา ปฏิบัติสมาธิตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่าลุงเลี้ยงผียังไม่แสดงตัวตนออกมาให้เห็นหรือว่าลุงเลี้ยงผีไม่ได้อยู่ที่นี่ไปทำธุระหรือเปล่านะ โอเคทุกคนก็ไหนๆก็มาถึงจุดตรงนี้ละ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปนั่งรอลุงเลี้ยงผีข้างในนี้นะทุกคนไปน้องจำปาเดี๋ยวเราขึ้นมารอลุงเลี้ยงผีข้างบนนี้กันก่อนเลยนะครับ มาจำปา ขึ้นมา เรามารอลุงเลี้ยงผีตรงนี้กัน เนี่ย วันนั้นที่ผมมาเจอลุงเลี้ยงผีก็อยู่บริเวณนี้นะ
ใช่กี้ตัวอะไรหรอ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามันเป็นตัวอะไรที่มันร้องออกมานะ โอเค เดี๋ยวถึงนี้ละทุกคนก็ถือว่าปลอดภัย ไม่ต้องเหนื่อยละนั่งรอลุงเลี้ยงผีกันตรงนี้กันก่อนเลย เดี๋ยวเราก็ไม่ก่อไฟนะจนกว่าลุงเลี้ยงผีจะออกมานะครับหรืออาจจะขออนุญาตลุงเลี้ยงผีก่อไฟเลยก็ได้พูดให้เขาได้ยินนะว่ายุงเยอะจำเป็นมากๆเลยนะในการก่อไฟครั้งนี้นะครับทุกคนถ้าเราไม่ก่อเนี่ยมันจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับเรานะครับทุกคนโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอให้จำปานั่งพักก่อนแล้วผมเองก็จะเป็นคนก่อไฟไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของลุงเลี้ยงผีนะครับที่ลุงเลี้ยงผีมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเริ่มทำงานกันเลยนะครับทุกคนไปเสียงตัวอะไรร้องก็ไม่รู้นะทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยไปทุกคนครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเองก็ก่อไฟไปแล้วไฟก็ดับไปหมดแล้วนะเพราะพื้นที่หรือฟืนตรงเนี้ยมันเปียกมากๆเลยมันไม่สามารถที่จะก่อติดได้นะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็เลยขอนั่งพักตรงนี้กับจำปาสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเสียงอะไรวะมอเตอร์คอร์สหรือเปล่า
เสียงใครเหรอชายกิจ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจำปา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ รอตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ผมก็จะอัปเดตให้ดูนะ ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงพวกมอเตอร์คอร์สอยู่รอบๆป่าเนินเขาฝั่งนู้นนะ เสียงมันดังมากๆเลยนะครับทุกคน
โอเคทงยาชากิ
อ้าวทุกคน ลุงเลี้ยงผีมาแล้วนู่นไงใช่ไหมโอ้มึงเจอเอาธรชาติอ่ะมึงเจอจำปา
ว่าไงเหรอชายกิจ
มาแล้วลุงเลี้ยงผีมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะไปครับทุกคน ครับทุกคนลุงเลี้ยงผีออกมาให้เห็นแล้วนะมึงเจอ เดี๋ยวแกชูอายุนะแก อังคือเนอะมึงเจอ แกชบลาเนอะที่เนอะเมื่อเชอนะ ผมก็บอกว่าผมพาจำปามาขอบคุณลุงเลี้ยงผีนะที่คอยช่วยเหลือ
บานงแม่เอะ เยอะ เยอะเมื่อขอตาใจเยอะละ
นั่นแหละมึงเจอ
บานงแม่เอะ เยอะเมื่อนะเยอะเมื่อขอตาใจเยอะ
อ๋อทุกคนครับ
ต้องขอบคุณลุงมากๆนะ
ไม่เป็นไร ถือว่าช่วยๆกัน
เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปคุยกับ เขาแล้วก็จะมาอธิบายให้พวกพี่ๆทุกคนเนี่ยทีเดียวเลยนะ ผม
ตอนนี้เราจะช่วยยัง
ขอเข้าไปขอบคุณลุงเลี้ยงผีอีกคนหนึ่งนะ
ดีขึ้นแล้ว
ไป
ดูแลตัวเองดีๆ ไม่ให้คนอื่นมาเข้ามาทำร้าย ถ้าไปเอาแล้วขึ้นมาไม่มีคนดูแล เราจะใช้ที่
ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไป
โอ้มาแล้วชากิ
อะไรมึงเจอ
โอ้มายา
โอมาแล้วมึงเจอ แล้วมึงเจอบอกโอมาแล้วนะ
โอ้มาแล้วโอ้ยทงอยู่นะ สบายก็
เข้าไปกราบขอบคุณลุงเลี้ยงผีนะที่ช่วยเหลือลุง
ไม่แม่เอ๊ะ
อายุเนอะลองเมออย่างนะอันนะ
ลองมือ
ชเดบานะ
เราสวะ ลองมือเราสวะละ
จำปา
บอนุ่งแม่เอ๊ะ
ลุงเลี้ยงผีก็บอกว่าตอนนี้คำสาปที่จำปาถูกสาปไว้เนี่ยมันก็ถูกลุงเลี้ยงผีเนี่ยล้างไปจนหมดแล้วนะ
ว่า
ก็ดีใจแทนน้องจำปาด้วยนะทุกคนที่เรื่องร้ายๆเนี่ยไม่ได้มีติดตัวน้องจำปาแล้วนะ
ดีแล้ว
มึงเจอเอ้ย
นั่นแหละ
อย่าเบอร์ตะข้าวอ่ะอย่าแกชุบเชิมเมื่อยเลยนะอย่ากระล่องแกนะ
เบอ บอนุ่งแม่เอ๊ะ อยู่นะ บอ ไม่ต้องอะไรมาหากันละ ช่วยด้วยใจ ก็ ตรงนี้ โอดาขี้อาทงโยนะ
อืมทุกคน
โอดาขี้
เออเออเอออย่ามาโลกับเพอทีเกตทั้งเยอะ
เออท่าน ไทยนะไทยยี่ยี่ ยูยี่ยี่อ่ะ
อืม
ขี้โอ ขี้นะ ยู มึกกำมือเนนะยู เกโทโยนะขี้โอลเปา
อืม
ขี้นะ สามีลองดูก็ ขี้พู
อโย มึงจอ
อืม
มึงจอโอท้องโยนะเควนเนยอะเควนเนยแหละ
จะโอ ใส่เนี่ย
เจ้าเนยอ่ะ
เออ
อืมอโยนะโอ แต่ละแม่ละแน่มาท้ายละแน่มึงจอกันเนยนะ
ดู เออ จะมาไทยละจะมาลีโอจะพังคูอู
อืม
มาลีโอจะพังคู
มึงจอลีอยู่ของยาวแน่แล้วมึงจอมาลีโอละเนยอยู่นะมึงจอลีอยู่ของยาว
อืม มันโจลียูวงยะโอจะพังคู เด เด โชวิวสวย
อืม
ชูก็เขาพังคูนะ
เออเออเออ
อืม หนูเอามีวงยะ
อ๋อมึงจอปะ
อ่าจะเอาวงยะ อืม
อย่าด้วยมีละเค
มันแม่
เชบโจ
จะโจอ่ะอาก็
อืม
จะโจพูนะ
จำปาเดี๋ยว
ว่า
เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะวันนี้เราได้เจอลุงเลี้ยงผีแล้วได้ขอบคุณลุงเลี้ยงผีแล้วที่ล้างคำสาปให้จำปานะ จำปาก็ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดว่าลุงเลี้ยงผีเนี่ย จะ ว่าจำปานะ ลุงเลี้ยงผีก็บอกว่าให้ระวังตัวไว้นะอย่าไปทำแบบนี้
อืม
ให้ระวังตัวขึ้นให้มากๆนะ
อืม มีละ ถ้าเอามาลองตัวนะเอามาบ้า
อืม
มาบ้าละ ไทยเกีย
ทุกคนครับเดี๋ยว ผม กับน้องจำปาเนี่ยจะขอเดินทาง กลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลุงเลี้ยงผีเองก็บอกว่าเดินทางกลับเนี่ยก็ระวังกันให้ดีๆนะเพราะว่าช่วงนี้เสือสมิง มันเยอะมากๆนะ ช่วงกลางคืนที่ลุงเลี้ยงผีมาอยู่ตรงเนี้ยลุงเลี้ยงผีก็เจออยู่ 4-5 ตัวเลยนะทุกคน
อืมมีละ มันโอโอคิ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเดินทางกลับเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าลุงเลี้ยงผีเนี่ยพูดอะไรไว้ ให้ฟังบ้างนะครับทุกคนไปทุกคน ไปจำปาเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกลับกันมึงจออ่ะโอทราชัยอ่ะมึงจอ
อืม มัน ดูกี่อ่ะภาษานะ
เอออ่ะ ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมกับจำปาเนี่ยก็เดินทางกลับแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าลุงเลี้ยงผีเนี่ยได้เตือนอะไรไว้หลาย ๆ อย่างนะ ส่วนจำปาเนี่ยลุงเลี้ยงผีก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะ ที่เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลุงเลี้ยงผีไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรนะและอีกอย่างลุงเลี้ยงผียังให้น้องจำปาเนี่ยระวังตัวไว้ให้ดีด้วยนะ เพราะว่าอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดเลยนะ ช่วงนี้ให้จำปาเนี่ยระวังตัวไว้ดีๆ ส่วนเรื่องคำสาปเนี่ยต้องขอบคุณลุงเลี้ยงผีมากๆที่ช่วยเหลือจำปานะครับทุกคน ก็ลุงเลี้ยงผีเนี่ยช่วยเต็มที่นะ ก็คิดซะว่ารู้จักกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ช่วยเนี่ยมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะ ลุงเลี้ยงผีได้บอกอะไรหลาย ๆ อย่างนะทุกคน ก็ผมอาจจะพูดอธิบายไม่หมดนะทุกคน แต่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกนะครับทุกคนที่เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะ และให้กำลังใจผมกับน้องจำปาว่าให้ปลอดภัยนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน ไปจำปาเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันก่อนเลย เพราะว่าผมเองจะไปส่งน้องจำปาอีกนะครับทุกคน ไปทุกคน สวัสดีครับ